ครับผมหลังจากที่ทุกท่านนะครับได้ประกอบโต๊ะปลูกเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะปลูกพืชผักนะครับบนโต๊ะปลูกแบบนี้นะครับชัยลงก็จะมีเมล็ดแถมไปให้บ้างนะครับอย่างเช่นเมล็ดผักชีเมล็ดผักกวางตุ้งนะครับที่แถมให้ไปนะครับ ตอนนี้เราเดินระบบน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดน้ำไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับมาดูนะฮะทรายที่เรากลบเกลี่ยเรียบร้อย อันนี้ผมจะปลูกผักชีให้ดูก่อนนะครับก็กรีดเป็นร่องแบบนี้นะครับใช้มือนะกรีดทรายเป็นร่องแบบนี้ทรายควรใช้ทรายหยาบๆหน่อยนึงนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็โรยเมล็ดผักชีเลยครับนี่เมล็ดผักชีเห็นไหมฮะโรยไปเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นเยอะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เพื่อที่เราจะได้มีผักชีทานนะครับ อันนี้ผมแถมไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผักชีเป็นพืชที่เราใช้น้อยนะครับ ถ้าใครที่จะปลูกเป็นอาชีพเลยก็ค่อยซื้อมาเพิ่มนะครับแล้วก็ปลูกผักชีบ้างปลูกอย่างอื่นบ้างนะครับโรยเมล็ดผักชีแค่นี้เองนะครับเพราะว่าปุ๋ย CF2 นั้นจะฝังอยู่ในทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผักชีงอกปุ๊บรากเขาก็จะลงไปถึงปุ๋ยเลยนะครับอันนี้เราก็จะกลบนะครับกลบไม่ให้เห็นเลยนะครับไม่ให้เพื่อนบ้านเห็นว่าเรา อะไรนะครับว่ามีเมล็ดอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ให้มดเห็นด้วยนะครับ เนี่ยอย่าให้มดเห็นเด็ดขาดนะครับว่าเรากลบเมล็ดอะไรไว้นะครับ นี่คือผักชีนะครับเรียบร้อยละนะครับต่อไปเป็น ลองปลูกผักกวางตุ้งดูสินะครับผักกวางตุ้งผักกาด ผักอะไรต่างๆคะน้า ผักอะไรอีก นะครับก็ทำแบบนี้แหละเมล็ดมันจะเป็นเมล็ดเล็กๆสีดำแบบนี้นะครับ เนื่องจากเมล็ดเขาจะเล็กๆนะครับเล็กมากๆนะครับอาจจะ ใส่นิดเดียวนะครับก็เราก็เอามาใส่ข้อมือก่อนนะครับแล้วก็เอา มือมาจิ้มนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ เราก็เอามือจิ้มตรงนี้ก่อนนะครับ จิ้มเป็นหลุมแบบนี้นะครับจิ้มเป็นหลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเมล็ดที่เมื่อกี้นะครับมาโรยในหลุมประมาณ3เมล็ด4เมล็ดนะครับ ถ้ามันงอกเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเรากลัวอย่างเดียวคือมันไม่งอกนะครับ แล้วก็ จิ้มอีกนะครับจิ้มซ้ายกับขวาของ เทปน้ำหยดนะครับที่เรา วางไว้นะครับ จิ้มซ้ายกับขวานะครับอาจจะเยื้องกันก็ได้ไม่เยื้องก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เมล็ดผักเมื่อกี้ โรยลงไป 3-4 เมล็ด 3-4 เมล็ดนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ นะครับนี่จะเยื้องหรือไม่เยื้องก็ได้นะครับคือที่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือ เป็นผักกวางตุ้งเนาะนะครับแล้วก็กลบเมล็ดด้วยนะ นะครับกบเมล็ดด้วยนะเห็นไหมครับว่าผมไม่ได้จิ้มลึกเห็นไหมครับไม่ลึกนะเห็นเมล็ดอยู่นะครับไม่ลึกนะครับอย่าลึกนะเดี๋ยวลึกมาปุ๊บเนี่ย มันงอกช้าไง นะครับมันก็งอกช้าแล้วมันจะเน่าซะก่อนความแข็งแรงของเมล็ดกว่าจะงอกขึ้นมามันจะ เน่าไป นะครับก็เรียบร้อยครับง่ายไหมครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รองอกนะครับเมื่องอกก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็จะได้ผักสวยๆนะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะปลูกแต่ของผมนี่จะเตี้ยหน่อยเพราะผมอยู่ในโรงเรือนแล้วไง นะครับ ผมก็ปลูกพวกกระหล่ำอะไรประมาณนี้นะครับหลายอย่างนะครับ ก็ปลูกซ้ายกับขวาของ เทปน้ำหยดนะครับไม่ว่ากระหล่ำไม่ว่าผักชีอยากให้ทุกคนปลูกหลายๆอย่างนะครับ จะได้มีกินหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าใครอยากทำเป็นมืออาชีพเลยก็ ค่อยไปทำเยอะๆนะครับ ปลูกทุกอย่างที่เรากินกินทุกอย่างที่เราปลูกนะครับแล้วก็มันจะสวยเองด้วยปุ๋ย CF2 นะครับส่วน CF3 จะใส่เมื่อไหร่ชัยณรงค์ก็ เราจะใส่ก็ต่อเมื่อนะครับต้นมันโตขึ้นประมาณ1คืบแล้วนะครับเราไม่ต้องไปใส่โรยลงไปนะครับใช้วิธี ใส่ในบัวนะครับเอาปุ๋ย CF3 เนี่ยนะครับ 1-2 ช้อนใส่ในบัวรดน้ำ แล้วก็ค่อยมารดผักอีกทีหนึ่งอันนี้จะประหยัด นะครับจะประหยัด นะครับอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ10 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับใครอยากได้ปุ๋ย CF2 CF3 ก็ บอกชัยณรงค์มานะครับราคาไม่แพงนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ